สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้ กะว่ามีอะไรพี่น้องมื้อนี้ตาบันชวนสิพาพี่น้องมา ตำหมกถั่วพี่น้อง บรรยากาศ ตอนแลงๆค่ำๆจักหน่อยหรอกพี่น้อง แหม ใส่หลายสีเผ็ดพี่น้อง นั่น นี่สิแปลกๆจักหน่อยพี่น้องใส่แสงซอย เพราะว่าไฟ บาบันสวนมันมืด เลยเอา แสงมาซอย มาพี่น้องมา นี่ทั่วห้อง เดี๋ยวมาตำกันด้วยพี่น้อง ถือว่าสลองถาดไม้ได้พี่น้องมื้อนี้ ตาบันสวนได้ยินว่า ว่าเท่าแล้วเว้าเนาะเอาว่า ไอ้ ถาดพลาสติกมันมีสารเนาะว่าซั่น ตาบันสวนก็เลยไปซื้อถาดสแตนเลสมาพี่น้อง ก็ถือโอกาส ตำบักถั่วสลองเลยพี่น้องมา โอ้พริกแห้งพี่น้องตำยาก ห้องพื้นจักหน่อย กาดตอนแรกๆพี่น้อง ก็ให้เนี่ยอยู่มื้อนี้ยุ่งบ่หลาย ทุกมื้อนี่เว้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งบ่ได้ดอก ก็ ว่าสิบ่ได้ลงคลิปแล้วมื้อนี้ก็เลยสิ มา สลองถาดจักหน่อย พี่น้องพี่น้อง เอฟ ซี นำล่ะ เลย อยากเฮ็ดลงซุมื้อแล้วพี่น้องถ้าว่าง เฮ็ดไปก็ สับกับบางมือก็ขึ้นบางมือก็ลงพี่น้องเอ้ย ก็ ขอบคุณหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตาม ให้บ่าวบักจวน ได้มาถึงสี่ร้อย สี่ร้อย สี่คนบ่ ว่านเมื่อก่อนนี่ขึ้นฮอด เจ็ดคนแล้วพี่น้องลงมาขึ้น จักเป็นแนวใด บ่าวบักจวนก็งงคือกัน ว่าบ่ได้ไปเฮ็ดผิดกฎหยังนะวะ มาไปเรื่อยๆพี่น้อง ต้องไปซีเรียส ทุกกำลังแรงใจพี่น้อง แหมพริก ถั่วห่อ ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้หลายมื้อแล้วพี่น้อง สิพอแล้ว บ่ได้ตำ กับมื้อนี้ก็อากาศก็แปลกๆพี่น้องมีลมๆทุกมื้อนะถ้าบ่าวจะถ่ายยามคืนน่ะมันจะมืดๆพี่น้องเพราะว่าไฟบ่แจ้งมื้อนี้ก็เลยเอาไฟมาเสริมกะแจ้งขึ้นแน่โอเคป่ะพี่น้องมองเห็นบ่เห็นหน้าเห็นตากันเนาะกินข้าวกันยังเนาะพี่น้องเอ้ยทุ่มน้อยๆพี่น้องบรรยากาศพอดีพอดีแหละน้องเห็นบ่เนาะแต่ว่าเจียวไว้ตำวันอาทิตย์แต่พี่น้องยันบักทั่วมันปอเบิดก็ได้หนึ่งข้าวเหนียวกินเนี่ยเห็นกินยามใดบ้างมันสวนกินยามใดมีแต่ข้าวเจ้าก็ข้าวเหนียวซื้อมาแล้วพี่น้องแต่ว่าก็เฮาก็มื้อนี้เฮาก็มาบ่ทันเลิกงานมาค่ำพี่น้องโอ้เต็มโคกเลยพี่น้องเอ้ยเป็นตะเผ็ดเถอะเนาะเน่ากับเบื่อบ่อยากเลยพี่น้องเอ้ยเต็มอยู่กำลังสุกเลยถ้ามันสวนมักตำใส่บักกอกมากกว่ามันแซ่บเลยพี่น้องน้องของแซ่บแต่บ่มีเพิ่นนี่ก็บ่แซ่บเลยพี่น้องเลยเนี่ยขาดได้เลยไปแดกพี่น้องแดกสดๆเลยใส่เข้าไปเปิดออกเตะดังควนเลยพี่น้องเลยตำถั่วใส่เนี่ยส่วนมากมันมักเค็มพี่น้องอ่าส่วนเรียกว่าใส่หลายปลา โอ้ย หกกันหน่อยด้วยพี่น้องเอ้ย เขือเทศ จอน้ำเปล่าจักหน่อยพี่น้องมันแห้ง อ่าดูเด้อพี่น้อง ไกลอยู่เนาะบ่เห็น ชิมชิมชิมพี่น้องชิม ใส่ยังพี่น้อง แป้งนัวจังหน่อย กะปลาแดกน่าจะพอดีแล้ว โอเคพี่น้อง เอามา น้อง มา สวัสดีครับทางเป็นทางการพี่น้องมา เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องตำถั่ว ข้าวก็ กะหล่ำพี่น้อง กะหล่ำเขือ นี่ก็ ทอดไข่พี่น้อง ไปใส่สายไหมไก่ผมพี่น้อง บ่ถึง ทอดไข่ปลาทูทอด ใส่มือเลยเหรอพี่น้องจังคัก ขอเจ้าคือเก่า โอ้เผ็ดกันเลยพี่น้องนะ เอาไก่เป็นหยัง หมดบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เผ็ดครับพี่น้อง ฟังตัวใจพี่หลายกว่า เรื่องตอนพริกพี่น้องเอ้ย โอ้ยย่านเจ็บท้องเลยพี่น้องเอ้ย น้ำขึ้น มันก็แซ่บพี่น้อง อ้าวสิประมาณนี้พี่น้อง เด็ด กามากกาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้อง เพื่อสิบ่เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆของเฮา ก็ขอบคุณทุกแรงใจเด้อที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตาม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณครับ